ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Jeep Cherokee คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดารถติดแก๊ส lpg ลงเล่มแล้ว ภาษีเดือน หก ปี หกหก ครับ ขาดไปไม่กี่วันนี้ครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ รถอยู่แถวดอนเมืองหรือสระบุรีครับ ทั้งสองที่เจ้าของคงวิ่งไปวิ่งมานะครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว